สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่าน เสาร์ที่ 2 ธันวาคม 2023 นะครับ วันนี้Fear and Greed Index 74 จากเมื่อวานนี้ 71 กับบรรยากาศแห่งความเขียวขจีบนตลาด Crypto สุขภาพผมตอนนี้ก็ 80% นะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ หลายคนถามว่ามาบอกพี่เป็นไรนะครับ ก็ผมน่าจะเป็นไข้หวัดธรรมดานะ เช็คโควิดแล้ว 1 ขีด ไม่ท้องไม่ติดโควิดนะครับอาการอื่นๆเนี่ยผมตอนนี้ไม่มีอะไรแล้วนะ เหลือแต่ว่า ทานยาแก้เจ็บคอ แล้วก็ เดินเหินอะไรเนี่ยตอนนี้เริ่มปกติแล้วนะครับ รสชาติอาหารกลับมา อยากจะกลับมากิน อยากจะกลับมาโหยอีกครั้งแล้วนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกๆกำลังใจ เมื่อวานนี้คุณไมค์โนเวอร์แกรตส์นะ CEO ของ Galaxy Digital แกก็ไปออกช่องBloomberg TV แล้วก็บอกปีหน้าเนี่ยเป็นปีที่ มีเรื่องราวดีๆกำลังรอเราอยู่ 2024 เนี่ย แกเชื่อว่า Bitcoin Spot ETF ยังไงก็ต้องผ่าน แกเชื่อว่าเฟดยังไงก็ต้องปรับลดดอกเบี้ย และแกบอก ถ้าเกิด บริษัทผม บริษัท BlackRock Valkyrie ARK Invest Fidelity สามารถดึงลูกค้าเข้ามา adopt ใช้ Bitcoin ได้เนี่ย โอกาสที่เราจะได้เห็นปรากฏการณ์แปลกๆ เกิดขึ้นในปี 2024 ปรากฏการณ์ bullish เกิดขึ้นเนี่ย ค่อนข้างสูง เราอาจจะได้เห็น all time high หรืออาจจะได้ทะลุ all time high เดิมก็ได้นะครับ แกบอกเตรียมตัวไว้เลย เรื่องราวดีๆกำลังจะเกิดขึ้นในปี 2024 แล้วเพื่อนๆอย่าลืมว่า 2024 เหลืออีกไม่กี่วัน นะครับ เพราะนั้น อดทนกันนิดนึงนะครับ ต่อไปมาพูดถึงข่าวของ SEC วันนี้มันมีข่าว ค่อนข้างรุนแรงนิดนึงนะ รุนแรงสำหรับ SEC แต่เป็นเรื่องดีสำหรับเรานะครับ เพราะล่าสุดเนี่ย มีข่าวว่าผู้พิพากษาศาล ด่า SEC นะแล้วก็ขู่ว่าจะคว่ำบาตรทั้งหน่วยงาน หลังจากที่ทนายความของ SEC เนี่ย ใช้กลโกงเพื่อพยายามอายัด Cryptocurrency ของ Crypto project ที่ชื่อ Depth Box นะครับ คือพูดง่ายว่า SEC เนี่ยเขาขึ้นลงขึ้นศาลกับโปรเจกต์ DevBox เขากล่าวหาว่า DevBox เนี่ย ขาย Security ที่ไม่ได้จดทะเบียนเรื่องเดิมนะครับ ทีนี้ทนายความของ SEC ก็ไปร้องต่อศาลบอกศาลที่เคารพครับ โปรเจกต์นี้พยายามที่จะ rug pull ลูกค้า และพยายามโอนเงินของลูกค้าออกนอกประเทศครับ นะ ศาลท่านบอกโอเค นะคุณมาขออำนาจศาลให้ศาลอายัดใช่ไหม งั้นศาลถามหน่อย คุณมีหลักฐานไหมว่าเขาทำอย่างนั้น นะครับปรากฏเกิดอะไรขึ้นทนายความของ SEC ตอบไม่ได้ นะครับศาลท่านด่าอะไรท่านบอกเนี่ย คุณเอาอะไรมาพูดคุณเอาอะไรมากล่าวหาคุณรู้ได้ยังไงว่าเขาทำอย่างนั้น ถ้าศาลอายัดเขาไปเนี่ยและเกิดโปรเจกต์เขาพังเขาไม่สามารถที่จะ กลับมาเหมือนเดิมได้เนี่ยใครจะรับผิดชอบ และคุณใช้วิธีสกปรกแบบนี้ถามหน่อยว่าหน่วยงานของคุณเนี่ยมันน่าคว่ำบาตรไหม คุณจะให้ทุกอย่างมันไปตามทางของ SEC ไม่ได้นะ บนชั้นศาลคุณต้องพูดความจริงและก่อนที่คุณจะกล่าวหาว่าใครจะรักภูใครอะไรดีอะไรไม่ดีเนี่ยคุณต้องเอาหลักฐานมาแสดงให้ศาลเห็น นะครับ ก็ศาลท่านเหวี่ยงใส่แล้วก็เป็นการตอกย้ำจุดยืนของ SEC จุดยืนที่ว่า SEC ไม่ได้สนใจ ที่จะปกป้องนักลงทุนนะสนใจผลประโยชน์ของตัวเองปกป้องตัวเองก่อน นะครับ รอบที่แล้วคดีความระหว่าง SEC กับ Grayscale ศาลท่านบอกว่าอะไรศาลท่านบอก SEC เนี่ย ทำตามอำเภอใจปราศจากบรรทัดฐานที่ชัดเจน นะครับศาลท่านบอก คุณกลับไปพิจารณาเคสของ Grayscale ใหม่นะคุณมาปฏิเสธซีซัวไม่ได้นะครับ ก็วันนี้ สองเรื่องสั้นๆนะพลังผมเริ่มจะกลับมาแล้วนะ เป็นสัปดาห์ที่กินยาเยอะมากผมเองเป็นคนที่ไม่ได้กินยาแบบนี้มา ผมว่าต้อง10 ปีนะเป็นคนที่ไม่ทานยาเลยน้อยมากๆนะครับถ้าไม่ถึง ขีดสุดจริงๆเนี่ยผมจะไม่แตะส่วนใหญ่จะเป็นคนที่ทานน้ำผมเป็นคนทานน้ำเยอะ น้ำผลไม้ทานวิตามินนะครับ แต่เนี่ยหลังๆเนี่ยมีเพื่อนด่าประจำบอกทำไมดื้อจังถ้ากินยาก็หายแล้วนะครับแล้วก็จริง ปรากฏผมซื้อยามากินหายจริงๆนะสุขภาพดีขึ้นแล้วก็ทำตามที่เพื่อนๆทางบ้านแนะนำเข้ามานะครับทั้งน้ำขิงน้ำอะไรต่อมีอะไรเนี่ยตัวผมตอนนี้บวมน้ำไปหมดแล้วนะครับก็วันนี้คร่าวๆประมาณนี้นะมาเทสดูว่ายังออกกล้องได้ ยังไม่มึนเท่าไหร่นะครับ พรุ่งนี้เจอกันวันอาทิตย์เช่นเคยนะครับกาดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุนขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีขอให้ทุกคนปลอดภัย DuuTorPai ครับผม